หลังทำเสร็จแล้วนะมันดู bright ดูใสขึ้นกัดที่ราชเทวีคลินิกสาขาเดอะมอลล์บางแคมารถยนต์แบบเราเนี่ยจอดเสร็จกดลิฟต์ไปที่ชั้นหนึ่ง
พิ ถ้า คลินิก
คือหาง่ายมากออกจากลิฟต์มาจะอยู่ซ้ายมือไปก็จะมีสแกนลงทะเบียนแบบออนไลน์สะดวกมากแล้วนั่งรอที่โซนรับรองคนบรรยากาศดู
เข้า เสร็จ ทุก
clean มากเพราะสาขานี้เขาเพิ่งเปิดมาพักหนึ่งก็ไปตรวจเช็คสแกนผิวเขาละเอียดมากเรื่องดูแลผิวหน้าพาทัวร์ห้องทรีทเมนต์สะอาดและน่าใช้บริการข้างเตียงมีอ่างสำหรับ
สัก ที่นี่ เดี๋ยวเรา ดู ตรง
cleansing หน้าห้องเลเซอร์นะทุกคนเครื่องเขาแต่ละตัวก็คือดูใหม่ดูทันสมัยตอนนี้ได้เวลาไปพบคุณหมอแล้วเช็คสภาพผิวหมอคือแนะนำดีและดูใส่ใจมาก
ส่วน แต่ เพื่อ คุณ ที่เราจะทำก็คือ CooLED Collagen ทรีทเมนต์
cleansing หน้าเสร็จก็เป็นการดีท็อกผิวการพ่นละอองน้ำด้วยออกซิบิง
เป็น ต่อด้วยผลักวิตามินด้วยเครื่อง CooLED
ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนฆ่าเชื้อสิว ลดฝ้ากระและจุดดำปิดจบที่มาร์กหน้าด้วยคอลลาเจนให้ผิวกระชับและดูอิ่มน้ำผิวดู
เพื่อ หลังทำ
bright ขึ้นเขาก็จะมีการทาบำรุงและกันแดดให้เราด้วยแล้วผิวก็จะดูใสขึ้นมาทำกันนะทุกคนราชเทวีคลินิกสาขาเดอะมอลล์บางแค
อันนี้ พอเสร็จ แวะ ที่